ของขวัญผู้ชายแบบนี้สิ ได้ใจ เอาไปเลยสิบหัวกะโหลก เข้าเดือนธันวา เข้าปีใหม่ น้องๆหลายๆคนกำลังมองใช่ไหมครับว่าเราจะหาของขวัญอะไรไปให้ผู้ชายดี หรือบางคนอาจจะคบกันอยู่เพิ่งคบกันใหม่ๆเนี่ย เราควรจะให้ของขวัญอะไรที่ทำให้เราได้ใจได้คะแนนไปเรื่อยๆ มีสองแบบที่ทำให้ผู้ชายนั้นหลงคุณมากขึ้นทำให้ได้คะแนนจากผู้ชายมากขึ้น แบบที่หนึ่ง แบบที่เขารักครับ คุณหาของอะไรก็ได้ที่คุณรู้ว่าเขารักสิ่งนั้น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดเขากำลังบ้าฟุตบอลอยู่ ชอบทีมนั้นทีมนี้นะครับ คุณอาจจะลองไปหาซื้อเสื้อนะเบอร์นั้นเบอร์นี้ทีมนั้นทีมนี้ แล้วก็มอบเป็นของขวัญให้เขาดูสิครับ บางคนจะมีคำถามในใจทันทีใช่ไหมครับว่าโค้ชเอ็มแล้วถ้าเกิดเราไม่รู้ล่ะว่าเขาชอบอะไร เพราะว่าเรายังไม่ได้คบกันเลยกำลังจะจีบกันหรือไปแอบชอบเขาอยากจะเอาของเนี่ยไปให้เขา มีอีกวิธีหนึ่งครับ เมื่อเราไม่รู้ว่าเขารักอะไร คือสิ่งที่เขารักเนี่ยเขาจะรักแบบเอ่อนานมากหมกมุ่นกับสิ่งนั้นเป็นเดือนเป็นปีนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณหาไม่เจอว่าเขาไม่เห็นไม่เคยเห็นเขารู้สึกอย่างนั้นกับสิ่งไหนเลย ก็ให้เริ่มจากข้อที่สองครับ ก็คือความชอบ ทุกคนแหละจะต้องมีอะไรที่ชอบในขณะนั้น ย้ำนะครับว่าขณะนั้นยกตัวอย่างเช่นเขาอาจจะเมื่อเดือนที่แล้วเขาอาจจะบ้าฟุตบอลมากใช่ไหมครับ แต่เดือนเนี้ยเขาสนใจปิงปองเว้ยไอ้เนี่ยตอนเย็นเมื่อกี้เองเนี่ยเขาสนใจที่จะเล่นบาสเกตบอล คุณก็เริ่มจากสิ่งที่เขาชอบได้ครับ และแบบที่สองก็คือทำด้วยการ ดี ไอ วาย ครับ อันนี้เป็นเบสิกพื้นฐานง่ายมาก ยิ่งถ้าเกิดคุณเพิ่งรักกันใหม่ๆเพิ่งคบกันใหม่ๆ ยังไงซะคุณทำอะไรไปนะครับ เขาก็จะรู้สึกดีกับคุณอยู่แล้ว แต่เอ๊ะๆครับ เดี๋ยวก่อน ผมมีเพิ่มเติมให้โดยที่ไม่มีใครบอกคุณ นั่นก็คือคุณจะต้องมีเรื่องราวต้องมีสตอรี่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะทำเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเสื้อผ้าพันคออะไรเนาะให้ผู้ชายนะครับ ด้วย ดี ไอ วาย อยู่ๆไปให้เลยเนี่ย เขาไม่รู้หรอกครับว่าคุณทำเอง เพราะฉะนั้นคุณทำยังไงได้ให้มีสตอรี่เรื่องราวนะครับ โพสต์รูปบ้างอะไรบ้างก็ว่าไปนะครับ หรือเล่าให้เขาฟังตอนให้ก็ได้ว่าคุณทำมันเองกับมือนะเว้ย